มาดูการอันดับแรกนะครับ เรามาดูการลบนะครับ ให้คลิกไอ้ตัวที่เราจะลบนะครับ สมมติจะลบตัวนี้ออก คลิกแล้วก็กด delete นะครับปึ๊บมันจะหายไปเลยนะครับ หรือว่าคุม ถ้าเราจะลบไปเยอะก็คุมแล้วก็ลบกด delete ออกไป มันก็จะ ลบนะครับ การเพิ่มข้อความใส่ก็กด คลิกลากมาแล้วก็วางใส่นะครับ การแก้ไขก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขนาด ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เป็นพวกอะไรเหมือน Word นะครับ การแท็กลิงก์นะครับนี่การใส่ลิงก์นะครับ รูปภาพนะครับ คลิกมาวาง รูปภาพตัวนี้คลิกวางปุ๊บมันจะเข้ามาเลือกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับใครอยากจะอัพเองก็กดอัปโหลด แล้วก็กดเลือกไป สมมติว่าผมจะเอารูปนี้มาใส่ สมมติว่าผมอัพมาแล้วเป็นรูปนี้ก็กด เลือก อ่า มันก็จะเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนขนาด เลื่อนออกมาสุดท้าย มุมแล้วก็เลือกย่อเข้าไป ย่อได้ขยายได้ ส่วนล่างส่วนบนนี่ ย่อได้ อันนี้ก็ สำหรับใครจะเอารูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า ไอ ตัวหนังสือที่อยู่ข้างหลังนี้ เวลาเราเอาภาพไปบังปุ๊บมันจะหาย เนื่องจากว่า ตัวนี้เราสร้างก่อนจะอยู่หลัง ถ้าสร้างใหม่จะอยู่หน้านะครับ เราต้องการ เราต้องมีการวางแผนดีๆว่าเราจะเอาตัวไหนเป็น ตัวหลัง เราต้องสร้างก่อนนะครับ ถ้าอยากจะให้อยู่ด้านหน้า เราก็มาสร้างหลังทับปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะไปอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวนี้ไปบังปุ๊บอยู่ด้านหลัง ต่างกันนะครับ นี่เราต้องจัดเรียงลำดับดีๆนะครับ ส่วนคลังภาพตัวนี้ก็เป็น อ่า เป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าเป็น เป็นภาพสไลด์นะครับ ภาพสไลด์ อ่า ภาพสไลด์ ก็เลือกหลายๆภาพแล้วก็ เลือกไป YouTube นะครับ YouTube ตัวนี้ อ่า หลายคนนี่อยากรู้มาก ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ YouTube อ่า YouTube อ้าว YouTube YouTube สักหน่อย สมมติว่า เห็น โอ้ อันนี้ เอาได้อันนี้ เห็นลิงก์ไหมครับ ลิงก์ข้างบน Copy มาเลยครับ Copy มา วางไปเลยครับ วางปึ๊บ มันจะตัดเอาเฉพาะ ไอ ดี เองนะครับ หรือว่าใครอยากจะก๊อปเฉพาะ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ลองดู นี่คือเท่า หลังเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้นะครับ v เท่ากับเงี้ย ก็คือเป็น ไอ ดี ของคลิปนั้นๆ หรือใครขี้เกียจไปก๊อปอย่างนี้ก็ก๊อปมันหมดเลยครับ เอาวางเดี๋ยวมันตัดเองนะครับ ตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ว่ามันจะ แสดงหน้าไหนบ้างอะไรอย่างนี้ อ่า ถ้าอยากแสดงทุกหน้าก็ติ๊กตัวนี้ไป แสดงเฉพาะหน้านี้ก็อย่างนี้ ตัวนี้ก็คือขนาด ขนาดวิดีโอขนาดตำแหน่งมันนะครับ ก็กดตกลงทำไปใช้ไปนี่ครับ ก็จะมี วิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนแผนที่ก็ อันนี้ก็แผนที่ อืม ตัวนี้คือที่อยู่ว่าเราจะให้มันไปปักอยู่ไหน แล้วก็ ค้นหาไปนะครับแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนกันนะ option ว่าให้มันแสดงกี่หน้าขนาดเท่าไหร่เงี้ย นี่ลบออกก่อน ลบออก รูปแบบตัวนี้รูปแบบตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวตัวนี้ไหมครับ จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือลากเข้ามา เนี่ย เหมือนเป็นกรอบ ก็ ตัวเดียวกันกับตัวนี้สี ฟ้าๆเนี่ย ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวนี้ก็เลือกสีเงี้ย เห็นไหมครับ ตัวเดียวกัน ขอเอาไว้ทำพวกเป็นกรอบเป็นอะไรเฉยๆบรรทัดตัวนี้ก็ เป็นเหมือนกับว่า เป็นเส้นธรรมดาใช่เนี่ย ไอ้พวกนี้สามารถที่จะล็อกได้นะครับ ล็อกก็คือให้มันอยู่ตรงนี้ไป ขยับไม่ได้ แต่ตัวนี้ขยับได้ใช่ไหมครับ ปลดล็อกนะ ขยับได้ ปุ่มกดตัวนี้ อ่า ดูกัน ปุ่มกดตัวนี้มีความสำคัญยังไง ก็เข้าไปดู ตัวนี้ก็คือคำที่มันจะโชว์ โชว์ที่ปุ่มกดของเรา คือคลิก คลิกที่นี่อย่างเงี้ย ถ้า ถ้ากดปุ่มนี้แล้วมันจะ ไปไหน ก็กดลิงก์ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเข้าไปลิงก์นอก สมมติว่าให้มันไป google dot com google dot com อ่า แล้วก็ให้มันอยู่ไปหน้าใหม่ไหม หรือว่าถ้าถ้าคลิกปุ๊บมันจะไปหน้าใหม่ก็คือคลิกตรงนี้อ่าถ้าให้มันอยู่หน้าเดิมคือมันสลับไปเลย สลับจากหน้าปัจจุบันมาแบบ Google เลยก็ไม่ต้องติ๊ก แต่ส่วนมากเราต้อง ก็ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ ถ้าเราติ๊กไว้เป็นตัวนี้ ก็คือ ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันจะเข้าไปหน้าไหนที่มันอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเรา อ่าตัวนี้ถ้าไปอีเมลก็อีเมลกรอกอีเมลไป ตัวนี้ไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนี้คล้ายๆว่า อ่า ก็ แล้วแต่นะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็อาจจะให้คลิกปุ๊บมันเป็นรูปเนี้ย เป็นรูปไฟล์ สมมติว่าผมได้ Google นะครับ ก็กดบันทึกไป สถานะตัวนี้ก็เป็นการ อ่าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าพวก อะไรอะตำแหน่งสีพื้นหลังสีอะไรใช่ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ option ตัวนี้จะเหมือนเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ว่าแสดงหน้าไหนบ้างเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ คลิกที่นี่ อ่าแบบฟอร์ม แบบฟอร์มลากลงมาดู ฟอร์มตัวนี้ ฟอร์มตัวนี้จะส่วนมากจะเอาไว้ที่หน้า หน้าติดต่อเกี่ยวกับเราอะไรประมาณนี้ หน้าติดต่อเราอะไรเนี่ย ก็เรามาคลิกเข้าไปดู อันตัวนี้คือเราอยากจะให้มันมีกี่ field ก็เลือกไปเลยแล้วไม่ต้องสนใจว่ามันมีชื่ออะไรก่อนหน้านี้นะครับ สมมติว่าเราจะเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องให้เป็นคำว่าประเทศเราลบออกไปได้ว่า อ่าว่าเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทร เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือช่องใส่ข้อความ อันนี้ก็แก้ไขได้แก้ไขได้ทุกอันนะครับ อยากให้มีกี่ช่องก็ติ๊กไป มีสูงสุดได้แค่หกช่องนะครับ ไอ้ตัวนี้คือเป็น option ที่แบบว่าให้เลือก อ่า นี่คือคำถามคำถามว่ายังคำถามว่าแต่คุณอะ ถามว่าไอ้กินข้าวยัง ยังไอ้ตัวนี้ก็ตอบ อันนี้นี่ก็คือหนึ่งบรรทัดก็คือหนึ่ง choice หมายว่า กินแล้ว ยังไม่ได้กิน งง เงี้ยแล้วแต่ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวเดียวกันเหมือนกับไอ้ข้างบน ไอ้คำว่าส่งตัวนี้ก็คือเวลาเรากดส่งแก หรือว่าเราจะให้แบบว่าไงแล้วแต่เราจะใส่ ส่ง กดส่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่ ตัวนี้ตั้งค่าอีเมล อีเมลคือแบบฟอร์มเนี่ยเวลาเขากรอกไปปุ๊บจะให้เข้าไปอีเมลไหนก็คืออีเมลของเรานั่นแหละครับ ส่วนตัวนี้ก็มันจะเข้าไปเนี่ย อีเมลที่เรารับเนี่ยมันจะชื่ออะไร เวลาเขากดไอ้ตัวนี้เวลาเขากด กดส่งปุ๊บมันจะมี pop-up เล็กๆขึ้นมาว่า แบบฟอร์มถูกส่งแล้วอะไรประมาณถูกส่งอะไรแล้วแต่เราจะ อ่า ใส่เราอาจจะบอกขอบคุณที่แนะนำอะไรก็แล้วแต่เรา แต่ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ อ่า เป็นฟอนต์นะครับเป็นขนาดตัวหนังสือเขา นี้ก็เหมือนเดิม ใช้ไปเห็นไหมครับก็มีอย่างนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เราต้องไปกด บันทึกหรือว่าแสดงตัวอย่างมาก่อนก็จะมีเดี๋ยวผมจะทาทำแต่ตอนท้ายๆคลิปนะครับผม ส่วนของตัวนี้นะครับเมนูอ่าเมนู เมนูปุ๊บเห็นไหมครับ เมนูลากมาใส่ อ่า เมนูปุ๊บลากมาใส่ เห็นไหมครับเราลองเลื่อนตัวนี้ลงมา เห็นไหมครับว่าจำนวนหน้าของเราเพิ่มขึ้นมาอีกสองหน้าก็คือตรงนี้เราสามารถคลิกแล้วก็ อ่าตอนนี้ที่เป็นหน้าหลักตอนนี้ก็ ก็คือคลิกปุ๊บมันจะเป็นหน้าหลักนะครับ ถ้าไม่อยากให้มีก็ลบออกไปนะครับ ส่วนตัวนี้คือเป็นหน้าใหม่นะครับที่เราจะสร้างก็ สมมติว่าผมจะสร้างเป็นนารูโตะ อ่านารูโตะเนี่ย ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นนารูโตะใช่ไหมครับเราจะสร้างอีกตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็เป็น หน้าหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ กดให้มันไปหน้าใหม่ไหมก็ไม่นะครับก็อยากให้มันไปเลยนะครับ ก็กดนำไปใช้นะครับ จะมีตัวนี้ขึ้นมา ส่วนแนวตั้งแนวนอนก็ ให้เป็นแนวตั้งก็แล้วกันเป็นแท็บเมนูนี่ก็การสร้าง ก็กดใช้ไปเห็นไหมครับ อ๋อมันอยู่ทางไหน ไอ้ตัวนี้ ให้มันอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับมันอยู่ฝั่งด้านนี้แล้ว อันนี้เห็นไหมครับมันจะมันเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อก นี่ นี่อาจจะบอกว่า ลาย การหนัง เปลี่ยนสี สีแดง อ่าเห็นไหมครับ การแก้ไขก็ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปก็แก้ไขเหมือนกัน เหมือนทำหน้านี้นะครับ เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้ ก็เป็นพวกใส่โค้ดนะครับสำหรับใครที่ชอบพัฒนาก็ใส่โค้ดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโค้ดเล่นๆให้ เอาไว้เยอะนะครับ พวก อ่า เฟซบุ๊ก พวกอะไรอย่างนี้นะครับ